ขอต้อนรับชาว NotebookSPEC ทุกท่านนะครับ สู่ preview กันอีกหนึ่งครั้ง ในวันนี้ขอบอกเลยว่าเป็นตัวที่สวยงามมากกับ Dell XPS 15Z นะครับ ตัวนี้เน้นบางเบาจะเห็นว่ากล่องในขนาดใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันมา hands-on ข้างในว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ นะครับกล่องขนาดกล่องเนี่ยใหญ่มากนะครับ เทียบกันได้กับพวก notebook 17 นิ้วเลยทีเดียว เปิดมาภายในนะครับ ก็จะมี กล่องซ่อนอยู่ภายในอีกกล่องหนึ่งนะครับเป็นกล่องขนาดเล็ก นะครับกล่องแต่ไม่รู้จะให้กล่องใหญ่มาทำไมนะครับ คงกลัวเพื่อป้องกันการสั่นสะเทือนนะครับ การกระแทกอะไรประมาณนั้น นะครับกล่องภายในนั้นก็เป็นสไตล์เน้นหรูหรานะครับ เป็นกระดาษ แข็งเน้นพรีเมียมนะครับมาดูภายในกันเลย นะครับเปิดมาภายในก็เป็นกล่องสไตล์หรูหรา มียางบุฟองน้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีตัว Dell XPS 15Z นะครับ ภายใน แล้วก็นอกนั้นก็จะมีเรื่องของอะแดปเตอร์ สายต่างๆนะครับ คือสไตล์ XPS ตัว 15Z ตัวนี้ก็จะเน้นเรื่องของความหรูหรามากกว่าตัวของ ตัวกล่องธรรมดาทั่วๆไปนะครับ นอกนั้นยังมีเรื่องของตัว driver นะครับ แล้วก็ตัวคู่มือการใช้งาน เดี๋ยวว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อว่าตัวXPS 15Z ตัวนี้จะเป็นยังไงต่อ มาถึง Dell XPS ด้านในของ XPS 15Z ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นวัสดุสไตล์แบบว่าเป็นอลูมิเนียมคล้ายๆ MacBook นะครับ ดูเผินๆเหมือน MacBook เลยทั้งด้วยโทนสีวัสดุนะครับ แต่ว่าเรื่องของการออกแบบก็จะเน้นเป็น ลักษณะคล้ายๆกึ่งๆย้อนยุคนิดนึงนะครับ ก็จะมีขอบโค้งมนไม่ได้เน้นเรื่องของความ โฉบเฉี่ยวแบบว่าเป็น Dell ทั่วๆไป นะครับ วัสดุนะครับ ส่วนน้ำหนักขนาดก็น้ำหนักก็น่าจะสักประมาณ notebook จอ 15 ที่แบบว่าการ์ดจอแยกแรงๆหน่อยนะครับ หรือว่า เป็นพวก 14 นิ้วหนักๆนะครับ ส่วนขนาดก็ประมาณจอภาพ 15 นิ้วอะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้ present ก็คือเรื่องของความบางนะครับ เรื่องของความบาง ที่ถ้าเทียบกับขนาดแล้วเนี่ยก็ถือว่า 15 นิ้วที่บางมากเลยทีเดียวนะครับสเปคก็จะเป็นตัวของ Core i7 นะครับ Generation ที่ 2 เป็นตัว M นะครับ ไม่ใช่ QM เป็นตัว2 core 4 thread นะครับ การ์ดจอเป็น GT 525 นะครับ แล้วก็เป็นฮาร์ดดิสก์แบบว่าเป็น 7,200 รอบ แล้วก็ตัวของลำโพงที่เป็น JBL นะพร้อม Windows แท้ ส่วนรายละเอียดภายในเดี๋ยวติดตามอีกช็อตหนึ่งนะครับว่าจะมีอะไรที่เป็นออปชันเด็ดในตัว XPS 15Z บ้าง พูดถึงฟังก์ชันการใช้งานของตัว XPS 15Z นะครับ จุดเด่นที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของลำโพง JBL นะครับ ที่ให้เสียงคมชัดนะครับ โดยโทนเสียงกลางกับเสียงแหลมเนี่ยจะเด่นชัดมาก นะครับ ลำโพงขนาดใหญ่เสียงดังนะครับ แล้วก็ในส่วนของคีย์บอร์ดที่เป็นแบบ floating หรือ chiclet keyboard นั่นเองครับ เป็นลักษณะของตัว ปุ่มแยกนะครับ ปุ่มนั้นมีลักษณะของมุมโค้งที่สอดรับกับนิ้วนะครับ ขนาด แต่ว่าข้อเสียก็คือขนาดเนี่ยไม่ค่อยใหญ่มากถ้าเทียบกับตัวขนาดของขนาดเครื่อง เพราะว่าลำโพงเอาไปกินทั้งสองฝั่งเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้ว ส่วนการสัมผัสนั้นก็เรียกได้ว่านิ่มนะครับ นิ่มสัมผัสดี การใช้งานโอเคนะครับ และนอกจากนั้นก็คือยังมีเรื่องของไฟ นะครับ ไฟ ที่อยู่ที่คีย์บอร์ดนะครับ จะเรืองแสงนะครับ เราก็สามารถปิดหรือเปิดได้ นะครับไม่ต้องการปิดนะครับ ซึ่ง backlit keyboard และสไตล์เนี้ยก็จะกลายเป็นฟีเจอร์เด่นใน notebook ที่ลักษณะของพรีเมียมหรือว่ากลุ่ม High Performance แล้วนะครับ ส่วนจอภาพก็ อีกที่เป็นจุดเด่นก็คือจอภาพแบบ Full High Definition ที่เป็นแบบ1080p จอกระจกนะครับ เว็บแคมที่มาแบบว่าเป็นเว็บแคม2ตัวนะครับ จะเห็นว่าเป็นเว็บแคม2ตัวนะครับ แล้วก็ลำโพงแบบ Dual Mic นะครับ ซึ่งให้แน่นอนว่าเรื่องของภาพเรื่องของเสียงการทำ conference เนี่ยชัดเจน นะครับ ก็พูดนิดนึงก็คือเรื่องของบานพับนั่นเอง บานพับนั้นดูลักษณะของสไตล์เหมือน ที่พันสายไฟนะครับ เป็นเกลียวน็อต แต่ว่าต้องยอมรับถึงความแข็งแรงนะครับ สามารถเปิดเนี่ยบานพับในแข็งมาก อีกส่วนนะครับก็มาพูดถึงพอร์ตนะครับ พอร์ตของตัว XPS 15Z นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ด้านหลักๆนะครับ ก็เริ่มจากด้านขวาก่อนนะครับ ด้านขวาก็เป็นลักษณะของDrive DVD แบบ slot in นะครับ หูฟังแล้วก็พอร์ตไมค์นะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นช่องเริ่มจากอะแดปเตอร์ ช่องระบายความร้อน แล้วก็แลนนะครับ จะเป็นส่วนที่คนไม่ค่อยได้ใช้ก็จึงมาอยู่ด้านหลัง ซึ่งไม่ค่อยเป็นส่วนที่ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ ก็ขอแนะนำตรงนี้ก่อนก็คือปุ่มเช็คระดับแบตเตอรี่นะครับ คล้ายๆสไตล์ Mac เลย สามารถกดปุ๊บแล้วจะมีโชว์ระดับแบตเตอรี่ได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น card ต่อมาเป็น card reader นะครับ ก็มีปุ่มปิดเรียบร้อย USB 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวของ Electronic eSATA นะครับ ที่เป็นแบบ Sleep and Charge ด้วย Display Port แล้วก็ HDMI ครับผม ก็สุดท้ายนะครับ จะพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพก็ตัวนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าคงไม่ได้มีประสิทธิภาพที่สูงมากนะครับ เพราะว่าเป็นเน้นสไตล์ของเรื่องของความบางเบา แล้วก็ฟีเจอร์การใช้งานมากกว่า อย่าง Core i7 ก็เป็น Core i7 ตัว M นะครับ เป็นตัว2 Core 4 Thread การ์ดจอก็เป็นตัวค่อนข้างล่างนะครับก็ค่อนข้างล่าง เน้นการใช้งานทั่วไปดูหนัง High Def ได้เล่นเกมได้นิดหน่อยนะครับ ส่วนที่เป็นจุดเด่นนะครับที่อย่างที่บอกไปคร่าวๆก็คือเรื่องของลำโพงแบบ JBL นะครับลักษณะของเว็บแคมที่เป็นลักษณะของ Dual Mic อยู่ที่ตัวด้านบนเลยได้แบบ slot in นะครับ แล้วก็ตัวของ Display Port ที่อยู่ด้านข้างเนี่ย ทำให้ตัวนี้มันทำให้ดูหรูหรานะครับประกอบกับวัสดุที่เป็นเน้นสไตล์ metallic อลูมิเนียมนะ แต่จุดตินิดนึงก็คือเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับที่จะอยู่ตามขอบนะครับตามขอบตามมุมต่างๆเนี่ย ถ้าเราสัมผัสไปโดนเนี่ยก็จะสะดุ้งจี๊ดขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าเป็นส่วนวัสดุส่วนอื่นเนี่ยถือว่าโอเคนะครับออกแบบมาได้ดีแล้วก็ไม่มีเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับ แล้วก็นี่ครับก็คือ Dell XPS 15Z นะครับ notebook ที่เน้นความบางกับประสิทธิภาพและการออกแบบที่หรูหราครับผม